สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนฝรั่ง ใน location ที่จังหวัดเพชรบุรีมาถ่ายละคร เขาไปรับมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับ มาถึงนี่ก็หกโมงเช้านะครับ แล้วก็แต่งตัวกินข้าวแล้วก็เข้าฉากเลย เข้าฉากแบบต่อเนื่อง ไม่หยุดเลยประมาณสักห้าหกฉากนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องพยายามหาคำตอบว่ามันต่อเนื่องกันยังไง สภาวะอารมณ์เป็นยังไงให้ได้นะ ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ ร้อนก็ร้อนนะ แต่ว่านั่นแหละ มันเป็นงานที่เราชอบเนาะ เป็นงานที่เรารักนะงานที่เรารักก็คือเราเราสนุกที่จะได้ได้เล่นละครได้เล่นหนังนะครับแต่ที่มายืนในสวนฝรั่งของชาวบ้านอิจฉานะครับ อยากมีเหมือนเขาบ้าง เราอะเป็นลูกเกษตรกร เป็นลูกชาวนานะครับ ก็ความฝันเราและภาพที่เราเห็นแต่เล็กก็คือภาพของกลางทุ่งทุ่งนา เลือกสวนไร่นาเราก็อยากจะมีสวนฝรั่งสวนผลไม้ ผมอยากมีมาตลอดแต่มันไม่ง่ายเลย เพราะว่าเราจะไปทำให้เป็นจริงงั้นแหมเราต้องเราต้องทุ่มเทมันนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถ ทิ้งความฝันของเราได้นะ อันนี้เป็นความเจ็บปวดของผมนะ ผมอยากมีสวน ผมอยากมี ผมอยากมีกระท่อม ผมอยากมีบ้านอยู่กลางทุ่งนา แล้วมีสระน้ำปลูกต้นไม้อยู่รอบสระน้ำปลูกผักสวนครัว ตกปลากินได้ในสระที่ตัวเองมีนะครับ โอ้โห ความฝัน แต่ความฝันผมเป็นจริงยากมาก ผมดันไปติดกับอยู่ในความฝันของการเป็นนักแสดงการทำคนทำหนังทำให้เราไม่สามารถกลับไปสู่ชนบทได้ นั่นเป็นความเจ็บปวดผม และตอนนี้ผมก็พยายาม พยายามจะ balance เราก็ทิ้งความฝันเป็นนักแสดงเป็นคนทำหนังไม่ได้ เราก็ทิ้งความฝันที่จะเป็นเกษตรกรมีสวนมีเลือกทำทำไร่ทำสวนไม่ได้ มันตีกันอยู่ นึกออกไหม แม่ พูดแล้วก็เศร้านะ ไม่รู้มีใครบ้างที่มีที่มีมีความขัดแย้งในตัวเองแบบผมเนี่ยนะครับ มีไหม ถ้ามีก็ต้องให้ชัดเจนนะ เพราะว่าเราจะทำหลายอย่างไม่ได้ เราต้องเลือกอะไรสักอย่างเนาะ ที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเลือกเพื่อความสุขของคนที่เรารักและความครอบครัวเราของคนที่รักเรา เราจะพาเข้ามาลำบากลำบนไม่ได้ เราจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัวต่อสังคมนะครับ อันนี้คือความยากลำบากในการใช้ชีวิตนักฝันนะฮะ คลิปนี้สำหรับนักฝันทุกคนนะครับ ที่มีความเจ็บปวดเหมือนผมนะ